คนเยอะมากพี่น้อง โอ้โห น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบลาลานะพี่น้องเนาะ นี่นะ โอ้โหพี่น้อง คนเยอะมากพี่น้อง ดู สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ ห้างยูเนี่ยนมอลล์แล้วพี่น้อง มื้อนี้ต้อมจะพาเดินห้างยูเนี่ยนมอลล์กันเนาะพี่น้องเนาะ ไอที่ตรงอยู่ใกล้จะฮอดเส้นทางลาดพร้าวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สิมีงานเนาะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในงานกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเวทีมันก็ ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ เริ่มต้นงานวันที่20หา21นะพี่น้อง น่าสิเป็นแบบว่า งานแบบนี่พี่น้องดาราก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ตามไฟ โปรเจคเตอร์เนาะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าห้างนี้ต้อมกา บ่ได้สู้เขามาพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันอันนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยลองมา พาพี่ FC มาเบิ่งมาชมกันในห้างเนี่ย มื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มา เดินห้างยูเนี่ยนมอลล์นั่นเอง เนี่ยลงไปสั่นใต้ดินกันพี่น้อง โอ้บ่แม่นสั่นใต้ดินนะพี่น้อง <laughs> เป็นสั่นนะเนาะพี่น้องเนาะสั่นจีนั่นเองเนาะ อ๋อข้างล่างก็จะเป็นร้าน MK เนาะพี่น้อง เป็นห้างใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นห้างใหญ่นะนี่ก็คือซันจีนะพี่น้อง แต่ว่างานเพิ่นนี่จะเริ่มจักโมงก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันเสาร์เนาะพี่น้องที่20นะ ผู้คนก็จะมา จองนะพี่น้องบรรยากาศล่าสุดนะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องนี่คือ ก็จะมียูทูบเบอร์หลายๆช่องนะพี่น้องเนี่ย มารอ คนเยอะมากพี่น้อง โอ้โห น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบลาลานะพี่น้องเนาะ นี่นะ โอ้โหพี่น้อง คนเยอะมากพี่น้อง ดู โอ้โหพี่น้องห้างแทบแตกนะ นี่พี่น้องคนเยอะมากเลย ยูเดียนมอลล์เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อกัน บ่คุ้นพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเข้ามาเนาะ นี่เพิ่นก็จะมาจับจองเวทีแบบนี้เลยพี่น้อง เรายูทูบเบอร์หรือว่าสื่อต่างๆเนาะพี่น้องเนาะกะมาล่อ หาส้มเนาะพี่น้อง โอ้โห อันนี้ตรงลานซันจีนะพี่น้อง มีชั้นใต้ดินด้วยป่ะเนี่ย โอ้ตรงนั้นนะพี่น้องนะ ต่อคิวไม่รู้ว่าต่อคิวน่าจะ รออะไรสักอย่างนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้อมเดินผ่านมาเห็น คนเขาร้ายพี่น้องเลยลองเขามาเบิ่งเนาะ น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับแบบการแต่งตัวคล้ายๆแบบการ์ตูนเนาะพี่น้องเนาะโตการ์ตูนเนาะ นี่พี่น้อง ภายในงาน โอ้โหแต่งชุดเขาเรียกว่า คอมเพลอะไรเนี่ยนะใช่ไหมโอ้สวยมากพี่น้อง นี่ เป็นต้นหลอกซากุระนะ โอ้โหสวยจริงๆนะพี่น้อง เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะพี่น้องนี่ พี่น้อง สไตล์แบบญี่ปุ่นนะพี่น้อง โอ้โหเนี่ย สวยนะพี่น้องเนาะ ดอกซากุระนะ นี่บรรยากาศภายใน ห้างยูเนียนมอลล์ น่าจะมีการ ซื้อตั๋วหรือว่าลงทะเบียนอะไรสักอย่างนะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นค่ายการ์ตูนเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย แบบนี้ด้วยเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่างานเพิ่นนี่จะเริ่ม จักโมงเนาะ นี่พี่น้องซากุระ แต่ว่าจุดนี้นี่ ต่อคิวกันยาวมากเลยนะ นี่พี่น้องจุดนี้ นี่นะพี่น้องต่อคิวกันแบบนี้เลยนะ โอ้โหพี่น้อง ข้างในก็จะมีรูปการ์ตูนแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกซากุระนะ ข้างในตรงนี้ นี่พี่น้องต่อคิวกันยาวเลยพี่น้อง นี่นะ ต่อคิวกันยาวเลยนะพี่น้อง2 คิวเลย ไม่รู้ว่างานนี้เริ่มกี่โมงนะพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้นี่สวยมากเลยพี่น้อง ตรงนี้นะสวยมากเลย เพราะว่าเพิ่นตกแต่งด้วย ไฟ LED เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยแบบนี้ อยู่ข้างบนก็เป็นไฟแบบนี้พี่น้อง ก็จะมีสื่อต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ มารอกันแบบนี้นะพี่น้อง นี่นะคิวยาวเหลือเกินพี่น้อง แบบนี้นะ งานก็ถึงวันที่ 21 น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะแต่กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเริ่มงาน กี่โมงเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงพี่น้องตอนนี้เฮาก่อนจะเริ่มงานเฮาก็จะอัปเดต ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้เป็นห้างแบบ สวยเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้คือซันจีเนาะเป็นห้างที่กว้างเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่เคยได้เข้ามาเนาะ ส่วนมากก็มีแต่เลยไป ไอ้ตรง เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เคยเข้ามายูเนียนมอลล์จักเทื่อเนาะ นี่ ก็กว้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ อ๋อจะมีอยู่6ชั้นพี่น้องนี่ จะมีอยู่6ชั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าใหญ่เติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ6ชั้นว่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะ นี่พี่น้อง เพิ่นตกแต่งลานพี่น้องสวยมากเลย นี่นะ กะเอาเป็นมาคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเพราะว่าต้อมกะ ว่าสิเข้ามาเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะกะเห็นว่ามันมีงานเนาะพี่น้องก็ได้ถ่ายเก็บให้ PFC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะกะเป็นมาคลิปนี้เฮาก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเองเด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง